สวัสดีครับฟูจิครับ การทำให้เราเป็นหน้าย่นผิดปกติ แก่เร็วผิดปกติ มันมาจากหน้ากากก็เพราะอะไรครับ เพราะว่ามันเป็นการขยับหน้าน้อยลงพร้อมไหมครับ ไปดูกันเลย เมื่อเทียบกับปัจจุบันนี่คือ 1 ปีที่แล้วนี่คือปัจจุบันรู้สึกว่าหน้าตกแก้มตกมากขึ้น ต้องมาดูที่นักวิจัยและเป็นอาจารย์ท่านชื่อโอกุดะเธอถนัดเรื่อง MRI อาจารย์ช่วยเช็ครอยย่นของคุณยามาอุจิหน่อยได้ไหมคะมาวัดกันดูดีไหมคะ มาลองกันเลยค่ะ ในกรณีนี้ไม่ต้องใช้เทคโนโลยีสูงใช้ไม้บรรทัดวัดก็พอ มาวัดกันเลย ดูจากรูปแล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรตรงไหนเราจะรู้ได้ยังไงใช้ตำแหน่งจมูกแล้วมาดูว่าหน้าตกไปประมาณไหนนี่คือภาพ 1 ปีที่แล้วและภาพปัจจุบันของ 1 ปีที่แล้ว เธอบอกว่าจุดที่สูงสุดของแก้มอยู่ข้างบน เวลาผ่านไป 1 ปี จุดสูงสุดของแก้มมันลดลงครับนี่คือจุดนี้ครับลองใส่จุดดูอยู่สูงกว่า และรอยพับของจมูกครับถ้าอายุมากขึ้นนะครับรอยพับจมูกจะตกลง ก่อนหน้านี้ 92 องศา ตอนนี้เหลือแค่ 80 องศาเท่านั้นเอง แค่ปีเดียวนี่นะ 1 ปีเปลี่ยนแปลงได้ถึงขนาดนี้ไม่ใช่เพราะความแก่ จากการสอบถามรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของหน้าผู้หญิง 26% ผู้ชาย 10% เลย จากผู้ชาย 651 คน ผู้หญิง 349 คน งั้นเราต้องมาทดลองกันจริง ๆ เลย นี่ไม่ใช่แต่งหน้าเรากำลังใส่เซ็นเซอร์เพื่อเช็คกล้ามเนื้อที่วันนี้เราให้อาจารย์ซึกาฮาระเป็นนักคิดค้นวิจัยเกี่ยวกับกล้ามเนื้อหน้ามาตรวจดู มาดูกล้ามเนื้อที่หน้า กล้ามเนื้อที่หน้า มีการยกหน้าขยับหน้าขึ้นมาทำให้หน้าย่นหรือหน้าเต่งตึงได้ มันอยู่ที่กล้ามเนื้อตรงนี้ มาจับตาดูว่าเขาใช้กล้ามเนื้อตรงนี้กันยังไงก็มาฝึกคุยกันนะฮะ ดูเครื่องตรวจกล้ามเนื้อที่หน้า เวลาเธอขยับหน้าเยอะ เวลายิ้มจะมีการขยับ ต่อไปมีการทดลองโดยการใส่หน้ากากและให้พูดคำตอบออกมาครับ ก็คือตอนใส่หน้ากากแล้วเนี่ยดูเธอยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็พูดเยอะนะครับ เหมือนกับการที่ไม่ใส่หน้ากาก แต่คำตอบออกมาครับว่าการใส่หน้ากากจะทำให้เรามีรอยยิ้ม หรือการขยับกล้ามเนื้อน้อย โดยการดูข้อมูล Data ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ เห็นไหมมีการขยับน้อยกว่าการขยับหน้าจริงๆครับ น้อยกว่าการถอดหน้ากาก เราไม่ได้เช็คแค่คนเดียว เราเช็คหลายคน นี่ก็คือคนเดียวกันตอนถอดหน้ากากกับตอนที่ใส่หน้ากากจะมีการขยับของกล้ามเนื้อที่หน้าน้อยต่างกัน มาดูผลครับ นี่คือนางสาว A B C และตรงนี้คือตอนที่ทุกคนพูดโดยไม่ใส่หน้ากากในด้านนี้คือตอนหลังจากที่ใส่หน้ากากแล้ว ขยับกล้ามเนื้อน้อยลงครับ และนักวิจัยเรื่องการขยับหน้าอีกท่านหนึ่งนะครับ คุณฟูจิมุระอธิบายว่า การขยับหน้ากล้ามเนื้อของเราจะเกิดขึ้นโดยถ้าอีกคนหนึ่งที่คุยด้วย เขาคุยและเขายิ้ม เราก็จะยิ้มตอบ และถ้าเขาทำหน้าเครียดเราก็จะเคร่งเครียดตามเขาเป็น mirroring เป็นการตอบ ดังนั้นมนุษย์เราถ้าเห็นรอยยิ้มจากคนอื่น เราก็จะยิ้มตาม เหมือนทารกเขาให้ความรักเราเขายิ้มเราเราก็จะยิ้มตอบเป็นการตอบสนองของมนุษย์นั่นเองเธอก็บอกว่าการใส่หน้ากากทำให้ต่างคนต่างไม่เห็นสีหน้า ไม่เห็นรอยยิ้มซึ่งกันและกัน ก็เลยมีการ communication หรือสนทนากันต่อเนื่องส่งรอยยิ้มซึ่งกันและกัน ได้ยากนี่คือเหตุผลของการทำให้ขยับกล้ามเนื้อน้อย เรามีวิธีการฝึกกล้ามเนื้อแก้มไม่ให้ย่นหรือเปล่าครับ มีครับเขาเรียกว่านิปานิปะไทโซ ไทโซแปลว่าออกกำลังกาย ออกกำลังกายแบบนิปานิปะทำยังไง หนึ่งในนั้นคือการยิ้ม คนเคยบอกไหมครับว่ายิ้มบ่อยๆ เดี๋ยวจะเกิดรอยย่นจริงหรือเปล่า มาดูกัน อาจารย์บอกว่ากล้ามเนื้อแก้มเนี่ยลองจับดูเราจะรู้เวลาเรายิ้ม ลองจับดูครับแบบนี้ ลองยิ้มดูแล้วจับแก้มตรงนั้นดูสิ รู้สึกถึงกล้ามเนื้อกำลังหดแล้วก็ยกขึ้นอยู่ใช่ไหมนั่นแหละคือกล้ามเนื้อเลยคำว่านิปะนิปะคำว่านิเนี่ยเวลาเพื่อนๆพูดคำว่านิดูนะครับพอพูดนิปุ๊บแก้มกำลังจะยกขึ้นเมื่อยกเนี่ยนะครับจะทำให้เราฝึกยกกล้ามเนื้อแก้มครับหลังจากนั้นเรายกแก้มค้างไว้5วินาทีนะครับดูนะครับ1 2 3 4 5ดังนั้นผ่อนแรงลงไปให้หน้าตกลงไปทำแบบนี้5วินาทีมาทบทวนการฝึกแบบยกกล้ามเนื้อนิปะนิปะนะครับการยกก็คือนินะฮะพูดคำว่านิเนี่ยกล้ามเนื้อจะขึ้นเป็นการยกกระชับแก้มนะครับแล้วก็ปะก็คือลดกล้ามเนื้อลงมาครับทำ5วินาทีวันละ10ครั้งครับมาทำพร้อมกันครับ1 2 3นี่ ยกเต็มที่นะครับยกเต็มที่นี่ แล้วก็ลงแล้วนิปะนิปะถ้าเรามีการยกหน้าฝึกกล้ามเนื้อหน้าบ่อยๆหน้าก็จะแข็งแรงด้วยครับเดี๋ยวมาดูผลวิจัยต่อครับผ่านไป2อาทิตย์ครับนี่ก็คือเธอตอนที่ก่อนใส่หน้ากากพอใส่หน้ากากผ่านไป1ปีครึ่งปีดูสิครับว่ารอยร่องแก้มตรงนี้เปลี่ยนไปเป็น80ก็คือตกลงมาและคราวนี้เธอฝึกยิ้มกันจริงๆยิ้มทุกวันทุกวันทุกวันทำให้เธอมีกล้ามเนื้อแก้มที่แข็งแรงนะครับกลับมาถึง91องศาแล้วเกือบเหมือนเดิมเลยเป็นไงครับสนุกและได้ความรู้ไหมครับก็คิดว่าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็จะได้เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายของเพื่อนๆพี่น้องพ่อแม่ของเราครับ
สำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ผมมีของขวัญให้ครับชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับแต่ทุกคนจะต้อง add เพื่อนมาในไลน์นี้นะครับหรือ search คำว่า @fujifujisaki ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับและอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับเพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับต้องเขียนนะครับอย่าลืมเขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับคลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับอย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับ